ดีเพลงดีทุกแนว
5 โมงเย็นอีก 42 นาทีนะคะเปิดไปใน Twitter นะคะ ช่อง 3 บอกว่า ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ออกมาขอโทษประชาชนหลังน้ำท่วมใหญ่ที่เกาหลีใต้นะคะ แล้วเขาก็ลงเร็วเหมือนกันนะ น่าจะสนใจกับระบบที่เขาเดรนน้ำยังไง ตัดมาที่ประเทศไทยค่ะ เตือนฉบับ 6 พายุมู่หลานนะคะ ถล่มเหนืออีสานตะวันออกเฝ้าระวังน้ำท่วม นี่ปกติชอบดูมู่หลานนะ ก่อนนอนบางทีก็ดูมู่หลาน เห็นอย่างนี้เนี่ยสลับกับ Beauty and the Beast ในบางที บางทีเป็นนอนสายหวานแบบนั้นนะ แต่ถ้ามู่หลานเป็นชื่อของพายุ อันนี้ไม่โอเค ไม่ชอบ ชอบแค่เป็นการ์ตูนแค่นั้น เพราะฉะนั้นนะคะเดินทางไปไหนมาไหนระมัดระวังใครที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ที่มีโอกาสเสี่ยงนะคะ ยก อุปกรณ์ไอเขาเรียกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างในบ้านขึ้นที่สูงเอาไว้ก่อนนะคะ ดูแลตัวเองค่ะ ตั้งสติกันให้ดีเท่าที่จะมีได้เพราะสติเป็นของหายากเหลือเกินพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by.